ระวังระวังแขน
มองมองมอง
มอง
หน้าค่อยนะหน้าค่อย
ใจเย็นใจเย็นเฉยเฉยใจเย็น
ค่อยนะ
ค่อยๆอยู่เฉยๆก่อน
หมอบนะ รวดนะรวดนะ
เรื่อยๆเรื่อยๆ
ตามอีกตามอีกตามลงอีก
ตามอีกตามอีก
ระวัง
แขนเอาขึ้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 นเอา
ตามอีกตามอีก
ก้มอีกก้มอีก
ตามตามตาม
ตามมาตามมาเรื่อยๆตามมาเรื่อยๆ
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
มาเร็ว
ตามตามตาม
ตอนนี้ตามไปนะตามไปนะ
ๆตามลงไปตามลงไป
ตามนะ ตามอีกตามอีกตามอีกเออ
ตามตามเฮ้ยอามใจเย็นอามชนตูดชนตูด
ไปค่ะไปเรื่อยๆอย่า